วัสดี สบายดี มา ที่นี่ มาจัดต่อ นะ อย่าง มีคนว่า อัน ข้อยไปยืมเงินเจ้าหมอ ข้อยไปยืมเงินเจ้าหมอ เจ้าได้ว่าอยู่บ่ จะเอาเรื่องข้อยไปเว้าพื้นหมอ แม่นบ่ ฮะ
บ่ เด็ด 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 ละ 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 ไป เว้าเนาะ บ่เคยมายืมจักทีละเด็ด ละ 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 ละ
เอ้า ก็มีคนว่าเนาะ ว่าเจ้าอันเอาไปเว้า นะ ว่าไปยืม ไปยืมแล้วก็มาให้ เจ้าก็เลยไปเว้าพื้นข้อย นะ มันแม่นอยู่บ่ นะ ก็ไปยืมเงินอันเจ๊นำนำ ยังแม่นบ่แม่น เขาละเว้าไปทั่วไปทีปว่า
ไผว่า มันก็ว่าไปคักๆๆๆ เนาะ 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 ลอยหัว เสียงเป็นหวัดเด้อ เสียงเป็นหวัด เสียงก็เลยออกจั่งซี้ แวดบ่ได้แฮง อยากแหกปากแฮงๆ อยู่ แต่แหกได้ส่ำนี้ นะ
ข้อยก็บอกอยู่เด้ ข้อยบอกเจ๊ตาบว่า คันเกิดว่าอยากกันเซิงอะ เหมาะไปโลด ข้อยสิเอาเงินให้จักพัน ให้ไป เจ๊ตาบเพิ่นบ่ไป ก็เห็นว่าห่างลูกห่างเมีย ก็คิดว่าเพิ่นอยาก เขามีเขาเว้าอีกเด้ บาดที่นี่ อันยายอ่างเขาว่าบ่ เจ๊ตาบไปยืนซักอยู่ใส่กับบักนาง ว่าซั่นว่า เขาก็เว้าไปเด้เนาะ
เสียงเป็นหวัด เสียงเป็น <laughs> เสียงเป็นหวัดเด้อทุกคน เสียงเป็นหวัด ทนฟังเอาทุกคน ป่วยปานใดก็ไปหาหมอก็บ่มีฮอดปัญญาไปหาหมอ <laughs> เว้าก็บ่ได้หัวเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ผู้ใดว่า เอา ฮะ ผู้ใดว่า มีแต่เขาว่า ไปยืมเงินแม่อีอ่าง เขาบ่ได้เว้าว่าไปยืมเงินอีอ่าง อีอ่างมันก็ขี้ทุกข์บ่ต่างมึงดอก นะ อีอ่างน่ะมันก็บ่มีคือกัน อีอ่างนั่น อีอ่างนั่นผีพนัน อีอ่างก็ได้ ไหนสิมาอันโตมึงอีกเดี๋ยว ผีพนันหวยโตมึงนั่น มีแต่เซ็น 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 เนาะ บ่จ่ายกองจุ่มกุ้มเลย <laughs> โอ้ย อีง่าว แหกปาก เทิงหายใจบ่ออก
สวัสดีจ้า สบายดีนะจ้านะ สบายดี มื้อนี้สิเป็นเห็นนั่นเป็นของขึ้นจังได๋บุนี่ อาการน่าเป็นห่วงเด้ทุกคน กูสิไปมื้อไหนกันไหน ตัวเฮือนกูตัวนั้นน่ะ กูสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง กูสร้างมากับมือ กูเป็นคนหา กูเป็นคนขอทานมาได้ กูต้องมีสิทธิ์ กูต้องมีสิทธิ์
ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ละม่วนเนาะทุกคนเนาะ บ่ให้ม่วนจั่งใด เอ้า ก็ม่วนตั๊วเนาะ บ่ม่วนเฮาสิพากันหัวบ่เนาะ ผู้ใดสิตีหัวเป็นเนาะ <laughs> ป่วยปานใดก็ต้องมาแหกปากแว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 กแล้ว ต้องใช้พลังเสียงเด้ บ่ได้เด้ มึงสินอนขึ้นอืดบ่ได้เด้มึง ต้องลุกขึ้นมา อีกระบือถึก <laughs> มึงต้องลุกขึ้นมาหาเงินให้เจ๊ตาบ เจ๊ตาบเห็นบ่ เจ๊ตาบลาวบ่ได้สนใจเลย เจ๊ตาบ เจ๊ตาบโลด เอ้ย ชิวๆ อยู่เจ๊ตาบ <laughs> เจ๊ตาบสำบาย สบายใจเฉิม เจ๊ตาบ เลาะซ้ายเลาะขวา เจ๊ตาบอยากกินหยัง เจ๊ตาบก็ไปซื้อมาเด้ เจ๊ตาบก็ได้กินดีอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ โอ้ เพิ่นมีอันนี้ เพิ่นมีหมากุยรับใช้ทุกคน หมากุยไปหารับจ้าง ส่งให้เจ๊ตาบสวบ <laughs> เจ๊ตาบมีหน้าที่เลี้ยงลิงปัญญาอ่อน เนาะ ก็ต้องเลี้ยงตั๊ว บ่เลี้ยงเฮ็ดจั่งใด เป็นวิธีเดียวที่เจ๊ตาบต้องเรียกร้องอันความสนใจได้เนาะ บางหั้นก็บ่มีคนเบิ่ง แม่นเจ๊ตาบสิมานั่งแถนั่งอันขี้แกงก็ว่าไป หรือสินั่งเฮ็ดหยัง หรือสินั่งหอนอยู่คือหมานี่ก็บ่มีคนเบิ่งเด้เจ๊ตาบ บัดนี้พอดีเจ๊ตาบเพิ่นมีลิง เป็นสิ่งที่น่าดึงดูด เนาะ คนก็เลยอยากเบิ่งลิงผสมหมาจั่งซี้นะ ก็เลยต้องเบิ่ง เห็นบ่ เจ๊ตาบโลด โอ้ บ่นึกถึงเลย บ่นึกถึงหมากุยเลย อุตส่าห์หาเงินซอยพกวอกพกวอกพกวอกอยู่ กินบ่ได้นอนบ่หลับแล้ว หมากุยอยากมาหาเจ๊ตาบ เจ๊ตาบก็ใจดำแท้เจ๊ตาบ เห็นว่าก็ได้ คือถีบหัวส่งคักแท้เจ๊ตาบ บ่นึกถึงแท้บ่ บ่นึกถึงบ่ ตอนเท็ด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 
ต้องเฮ็ดเสียงเป็นหวัดแหน่จักหน่อยเด้อทุกคน
เต้นแน่นเต้นแน่นเต้นแน่น เขาดันมาได้แล้วนะพี่น้อง เขาดันมาได้แล้ว
โอ้ย <laughs> ตะกี้เห็นบ่ เว้าซื่อๆ ซะ หลัก 500 หลัก 1,000 จั่งซี้ สิบ่เว้าถึงเลยเถาะ สิบ่ได้ขึ้นหิ้งดอก 500 1,000 นี่ ระดับขึ้นหิ้งต้องหมื่นขึ้น 5,000 ขึ้น จั่งได้ขึ้นหิ้งนะ 1,000 2,000 นี่บ่เว้าถึงเลยแล้ว เนาะ เขาบ่กล่าวถึงพร้อม บ่กล่าวขอบคุณพร้อม เว้าซื่อๆ ซะ สมัยขอทานได้หลายๆ นะ เนาะ ช่วงนั้นขอทานแบบ โอ้โห ได้อลังการคักเด้ อยากสวบหยังนี่บ่ เอ้ย ขอให้เอ่ย บ่ต้องมาจกเงินในกระเป๋าเจ้าของ ทุกมื้อนี้เด้ 500 ก็ได้ขึ้นหิ้งทุกมื้อนี่ เห็นนำหน้าจั่งซั้นนะ หมากุยว่ามีคนอุปถัมภ์เด้อ
มึงโง่มา คือกูนี่นะ เห็นจั่งซี้ก็มีคนอุปถัมภ์กูอยู่แน่ นะ นะ มีคนฮักกูอยู่แน่ เขาเห็นความดีกูอยู่แน่ กูสิบอกให้ว่าซั่นซะ นะ พวกมึงนั่นมีบ่ มีบ่ มีคือกูบ่
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว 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 สะกิดก่อน สะกิดให้ตื่นก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตื่น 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 ตื่นไปหาหมอ หาซื้อยามารับประทาน เร็วๆ ตื่น คือสิขาดยาหลายแล้วเนาะ คือสิขาดยาโดนเป็นจำนวนน่าจะหลายเดือนแล้วนะ ขาดยาบำรุงประสาท บำรุงสมองนะ เด้อ ตื่น ไป ไปแล้วจ้า